สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เราไม่เข้าเอาสูตรใหม่ลง เอาสูตรแบบบนล่างเลย ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ไปซ้อมอย่างนี้แจ้งแจ้งแล้วมันมาเมื่อ ลาวพัฒนา บล เอาบนล่างไปเลย วัน ศุกร์ ศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ทับหกทับหกแปด เราจะมาย้อนดูที่สาม สี่ หนึ่งศูนย์ ห้าหก เราจะใช้หนึ่งศูนย์ บวกกันเลย หนึ่งศูนย์ แล้ว ห้าหก ศูนย์ห้า เจ็ดห้าแล้วเบิดว่า หนึ่งสอง หนึ่งสอง ห้าหก ไปอย่างนี้เลย จับคู่ก็คือหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก สองสอง สองห้า สองหก สองสอง สองห้า สองหก ห้าหก กันไปที่ห้าหก เพราะว่ามันไม่มีตัวจับ จับคู่ก็คือหนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง หก สอง สอง ห้า สอง สอง หก เต็มเลย เต็มชุดไปเลย นี่ก็ทำไปสิ โอ้ไม่มาทัดบ่เห็นจ้อย น้อยมาเล่นไม้บรรทัดแล้ว เลขที่ออกคือหนึ่งหนึ่ง สองหก หนึ่งสองหกสามตัว บนล่างเลย มาครบเลยนี่ สูตรนี้แบบบนล่างจัดไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาสูตรบนลง สูตรล่างลงอย่างเดียว ต่อมาเลขที่ออกก็คือสองสองหนึ่ง สองสอง หนึ่งหนึ่งสองหก สามตัวก็เข้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชุด <laughs> เอาไหม มันคือ มันคือชอบพิแท้ หนึ่งบวกหนึ่ง สองบวกหก หนึ่งบวกสอง หนึ่งหนึ่งเป็นสอง สองสามหกเจ็ดแปดแปดเก้า สามสี่ ชนที่สาม อันนี้ชนที่หนึ่งกับสองเนาะ อันนี้มันชนที่สาม จะเอาตัวนี้เลยสี่ หก แปด ศูนย์สอง จะมาที่สองหกหกสอง เข้ามาศูนย์ที่สอง สองหก จับไปเลยสองหก เอาแต่ตัวมันชน เน้นอย่างเดียวคือสองหก จับคู่ก็คือสองแปด สองสาม สองเก้า สองแปด สองเก้า สองสาม สองสี่ เป็นตัวกลับ สามแปด สามเก้า สามสาม สามสี่ สองสี่หก แปดศูนย์ อีกสูตรหนึ่งเลยนี่ สองแปดมีที่สองแปดเน้นไปที่สองแปดเลย เน้นมาที่สองแปดหลักร้อยก็คือ สองสองแปด สามสองแปด ต้องเอาเยอะเอาแค่นี้แหละ สามสอง สี่มีหกไม่มี สามสองสามสี่ สองแปดสองศูนย์ เน้นไปสองหาง คือสามสองกับสองแปดกลับตัวด้วย แยกไปที่สองแปด ตัวกลับ สามสอง เอาสองมาจับตัวนี้ จะได้ศูนย์ ศูนย์ไม่มีตัดออกไป สองสี่หก ก็คือสามสองสามสี่ อันนี้สูตรหนึ่ง เดี๋ยว สูตรนี้เป็นสูตรบนเพราะว่าจะใช้ตัวนี้จับกับตัวนี้ บนล่างเลย อันนี้เหมือนกันเอาตัวนี้จับกับสองตัวนี้ ต่อมาเลขที่ออกก็คือหก สามสอง สองแปด ตัวนี้ สามบวกสอง สองบวกแปด สองบวกสอง สามสองเป็นห้า หก แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สี่ห้าส่วนที่ห้านะคะ หก แปดศูนย์ สองสี่ หกมี ศูนย์มี สี่มี หกสี่ตัวเดียว จับคู่ก็คือห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าห้า หกศูนย์หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า ห้าศูนย์ห้าสี่ ห้าหกห้าศูนย์ ห้าหก ห้าศูนย์ห้าสี่ สามหาง หกสี่ หกสี่ศูนย์สี่ มีหกสี่ศูนย์สี่ไม่มี จัดไป ห้าหกสี่ หกหกสี่ ห้าหกห้าศูนย์นะคะ ล่างบนล่าง ถ้าจับใส่หมดมันก็เยอะเนาะ เอาแต่ตัวที่ใช่นี่แหละ หนึ่ง ห้าสี่ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น บนล่าง จับเอาตัวที่ใช่นะคะ สองแปด หกสอง สองแปด หกสี่ โอเค หกสี่บน หกสี่บน ศูนย์ห้า อันนี้เป็นล่าง มันจะแบ่งกันนี่บนล่าง แต่นี้มันมาบนล่างด้วยกันเลย สามสอง สามสาม แปดคู่ชุดตรง บนล่าง เอามารวมกันเลยนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาสูตรนี้ลง จะมีห้าศูนย์ห้าหก จะมีสี่หางนี่แหละ ล่างมันจะมาห้าศูนย์ห้าหนึ่ง หกศูนย์หกหนึ่ง นี่แหละ บนหกสี่ตัวเดียว บนล่างนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แคปไว้ลุ้น เอฟ ซี อยากได้สูตร สูตรนี้นะคะ จะเอายังไง เต็มจอเนาะ <laughs> อันนั้นเด้อ เดี๋ยวไปขยายเองนะคะ เอาไปขยายเองนะคะ เพราะว่า หรือว่าจะเอาอย่างนี้ เออ ไปขยายเองนะคะ เอาอย่างนี้แหละ แคป แคปเอาแล้วก็เอาไปขยายนะคะ แคปไว้เลย ถ้าอยู่ใกล้จะเอาไปให้อยู่ <laughs> เพราะว่ามีเยอะ ซื้อทุกงวด <laughs> แคปเอาแล้วนะคะ แคปไว้ลุ้น ดูคำเตือนจ้า คำเตือน แนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า <laughs>